เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer นะครับแล้ววันนี้นะครับเราอยู่ในเกม จี ที เอ San นะครับออนไลน์ชื่อเซิร์ฟว่า Los Emergency City นะครับผมก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับ ระบบภายในเซิร์ฟเวอร์แบบคร่าวๆนะครับก็เอาคร่าวๆก่อนเลยแล้วกันนะครับคือในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะเป็นเซิร์ฟแนว boxing นะครับ boxing FiveM อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผมเขาเรียกว่า Savage Boxing อะนะอืมก็คือการต่อยกันอะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นเซิร์ฟที่ไม่ได้จริงจังอะไรนะครับก็คือเล่นมันๆนะครับในเซิร์ฟนี้เนี่ยซึ่งเดี๋ยวเราจะมารีวิวระบบภายในเซิร์ฟแบบคร่าวๆกันนะครับซึ่งในเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยจะเป็นเซิร์ฟแนวฟาร์มของแล้วก็ craft ของมาตีกันอะไรประมาณนี้นะครับก็จะมีซอมบี้ให้เราฟาร์มนะครับภายในเซิร์ฟเวอร์เดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับก็ก่อนจะไปชมเนี่ยยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับโอเคก็อย่างแรกนะครับเราเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะมีเนี่ยครับของขวัญเด็กใหม่นะครับให้เรากดปุ่ม N เพื่อรับนะครับปุ๊บ นี่นะครับเราก็รับได้แล้วเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับนี่อ่าก็จะได้ตามด้านบนเลยนะครับซึ่งก็เข้าไปในเซิร์ฟนะครับเราก็ทำการทับ help เลยนะครับผม help แบบนี้นะครับ H E L P นะครับ help แบบนี้นะครับมันก็จะขึ้นมานะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นคำสั่งทั่วไปนะครับคำสั่งคร่าวๆในเซิร์ฟนั่นเองก็คือมี craft อาวุธ craft ชุดแล้วก็เอ่อ จี พี เอส นะครับเพื่อวาร์ปนะครับก็คือเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยไม่ต้องใช้รถนะก็คือสามารถวาร์ปได้นะครับโดยการทับ จี พี เอส นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับนี่จะมีเป็นสถานที่จุดต่อยจุดฟาร์มนะครับอย่างเช่นเอาเป็นสถานที่แล้วกันนะครับสถานที่เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูครับอย่างเช่นคาสิโนนะครับก็คือเป็นสถานที่การพนันอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมจะวาร์ปไปดูนะครับปุ๊บนี่นะครับแล้วก็จะวาร์ปมาเลยนะครับไม่ต้องขับรถมานะเห็นป่ะท่านผู้ชมก็คือสามารถวาร์ปไปได้เลยนะครับอ่าก็ไปได้ทุกที่นะครับผมคือเราจะไปไหนก็สามารถทับ จี พี เอส ได้นะครับมันมีจุดต่อยจุดฟาร์มของต่างๆนะครับซึ่งบอกเลยว่าระบบเยอะแยะมากนะครับอ่าโอเคก็เดี๋ยวอย่างเช่นเราจะไปรีวิวจุดต่อยกันก่อนดีกว่านะครับอ่ามันมีจุดต่อยเนี่ยมีจุดต่อยสองจุดนะครับก็เป็นจุดต่อยหนึ่งกับจุดต่อยนวลเนียนะครับก็คืออ่ะไปดูจุดต่อยหนึ่งก่อนนะครับนี่ก็คือสมมติเราเนี่ยอยากจะมีประเด็นกับใครอะไรประมาณนี้ครับผมแบบว่าเอออยากจะมาแบบลองประลองต่อยกันนะครับมันก็จะเป็นอ่าสนามประมาณนี้นะครับนี่ให้ดูเลยนะครับนี่ก็สามารถต่อยกันได้เนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บต่อยประมาณเนี้ยนัดมาต่อยกันอะไรประมาณนี้นะผมสนุกสนุกสนานนะสนุกสนุกสนานคืออะไรวะก็นัดมาต่อยกันแบบสนุกสนุกมันๆอะไรอย่างนี้นะครับผมก็มีหลายจุดนะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ จี พี เอส อ่ะและอีกจุดหนึ่งก็คือ โนเนียนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นกว้างๆแบบนี้เลยแล้วก็มีอันนี้อยู่นะครับนะ <laughs> โอเคก็นี่คือ map ภายในเซิร์ฟเวอร์นะครับจริงๆมันมีอีกเยอะนะครับมีเป็นจุดฟาร์มจุดอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะก็คือให้เราทับ จี พี เอส เนี่ยครับก็สามารถไปได้นะครับ อ่าเนี่ยจุดฟาร์มนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นจุดฟาร์มซอมบี้นะครับซึ่งถามว่าเราฟาร์มซอมบี้แล้วเราได้อะไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะฮะปึ๊บนี่นะครับแล้วก็วาร์ปมาเรียบร้อยนะอันนี้คือจุดที่หนึ่งนะมันมีสามจุดรู้สึกนะรู้สึกมันจะมีสามจุดนะครับโอเคเดี๋ยวนะซอมบี้อยู่ไหนเนี่ยนี่เห็นไหม เห็นคนเดินอยู่ไหมท่านผู้ชมนะมันไม่ใช่คนนะมันเป็นซอมบี้นะครับคือมันเป็นผู้ติดเชื้อนั่นเองนะครับอย่างที่คร่าวๆตอนเปิดเซิร์ฟนะครับเฮ้ยเปิดเซิร์ฟคืออะไรวะตอนเปิดคลิปนะครับเออก็คือเนี่ยเห็นไหมนี่มันก็จะเข้ามากินเรานะซอมบี้เนี่ยเป็นลุงซอมบี้นะก็คือเราสามารถใช้อาวุธได้นะครับโดยการกดปุ่ม Y นะอ่านี่มีปืนด้วยโอ้แอดมินนะนี่เรามีสนับมือแล้วก็เลือกมาใช้ได้นะครับก็คือตอนแรกเนี่ยเรายังไม่มีนะครับนี่ผมมีสนับมือนะเพราะผมไปอ่าคราฟของมานะครับก็คือเราเนี่ยตอนแรกเราต้องใช้มือก่อนนะครับเออแน่นอนเราต้องใช้มือก่อนนะเพราะเรายังไม่มีอะไรไงตอนแรกเข้ามาเนี่ยเราก็แบบมาฟาร์มซอมบี้เอานะครับเอ่อคือมันจะได้แบบพวก coin แล้วก็ชิ้นส่วนในการ craft อาวุธนะครับซึ่งอาวุธเนี่ยมีเยอะแยะมากมายมากนะครับ อ่าไม่แค่เพียง craft อาวุธได้อย่างเดียวนะครับก็คือสามารถ craft ชุดได้นะมันมีชุดด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับอ่ะอย่างเช่นนะครับผมจะลองดูนะทับ craft อาวุธก่อนแล้วกันนะอาวุธ ก็พิมพ์ไปเลยนะครับเป็นภาษาไทยเลยนะเซิร์ฟเวอร์นี้นี่ครับอาวุธอย่างนี้นะครับผมกดไปปุ๊บนี่ก็จะเห็นเลยนะครับว่ามันจะมีเนี่ยสนับมือไม้กอล์ฟกระบองตำรวจนะครับมียันคาตานะเลยนะครับ อ่านี่แอดมินดึงมานะครับก็คือเนี่ย เห็นไหมฮะซอมบี้เยอะมากนะครับอันนี้คือจุดที่เท่าไหร่เนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะมันมีสามจุดใช่ปะเออเนี่ยดู เข้ามาโคตรเยอะนะครับนี่คือตอนนี้เนี่ยผมสามารถ craft พวกคาตานะอะไรอย่างนี้ได้เพราะว่าแอดมินเนี่ยได้ทำการเอาของไว้ในตัวผมนะครับก็คือให้ทำการกด Y นะครับมันสามารถเช็คได้นะเนี่ยก็จะมีแร่พวกนี้นะครับอ่ะประมาณสี่อย่างนะแล้วก็ต้องเตรียมเงินไว้ด้วยนะครับในการ craft อ่ะเดี๋ยวผมจะ craft ให้ดูนะฮะก็คือเราจะ craft อาวุธแล้วก็สามารถทับ craft อาวุธได้เลยแบบนี้นะครับอ่ะผมสมมุติผมจะ craft เป็นคาตานะเลยนะครับก็ craft มาปุ๊บนี่ craft คือแบบ craft ทีเดียวก็ติดไปเลยนะครับไม่ต้องมานั่งฟาร์มไปแบบเหนื่อยนะครับเออ ก็คือ craft ทีเดียวติดเลยนะครับแต่ว่าของอาจจะหายากนิดนึงต้องแบบขยันนะต้องขยันนะโอเคเราก็สามารถนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราสามารถเอ่อเรียกมาได้แล้วนะครับแต่ก่อนที่เราจะเรียกเนี่ยผมถืออาวุธอยู่เห็นไหมครับเราต้องเก็บอาวุธก่อนนะถ้าเราไม่เก็บเวลาเราออกเกมเนี่ยมันจะหายนะครับอ่านี่ต้องแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่มีอาวุธนะก็ก่อนจะออกเกมนะครับ แนะนำให้เก็บอาวุธก่อนนะครับนี่มันก็จะเก็บให้เรานะครับแล้วเวลาเราจะหยิบเรากดปุ่ม Y นะครับมันจะเปิดกระเป๋าให้เรานะ ซึ่งเราได้คาตานะมาแล้วเนี่ย แล้วก็หยิบมาเลยนะครับกดใช้ก็ได้ให้เพื่อนก็ได้นะทิ้งก็ได้นะกดใช้ครับผมปึ๊บนี่นะครับได้คาตานะเรียบร้อยผมมาครับ นี่ฮะว่าไงลุง อันนี้เขาเป็นเป็นลุงแอดมินว่ะช่วยแอดมินหน่อยช่วยแอดมินหน่อยมานี่สับสับนะเห็นไหมเนี่ยเราได้พวกแร่เห็นไหมครับเนี่ยก็คือนอนเงี้ยเราก็ตีไปแล้วนี่เราได้มาสองตัวแล้วเมื่อกี้ ก็คือได้แร่ถ่านหินแล้วก็หินเกลืออะไรเงี้ยนะนี่มีพวกติดเชื้ออีกนะครับคือมันจะเป็นหลอดเลือดด้านบนใช่ป่ะน่ะ น่าจะใช่นะภาพผมอาจจะมืดหน่อยนะ ต้องขออภัยด้วยนะโอเคนี่สับไปแล้วผมนี่นี่นะครับอ่าเราได้แร่หินเกลืออีกแล้วนะครับก็จะได้แร่พวกนี้แหละครับผมนะ ก็สามารถฟาร์มได้ง่ายๆเลยนะครับ มา มานี่นี่เลือดสาดเป็นไงล่ะโอเคเราได้ยูเรเนียมนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับมาดิครับ เราก็สามารถฟาร์มได้พาเพื่อนมาฟาร์มได้อะไรอย่างงี้นะครับผมเออแล้วก็ลิงก์สอนโหลดนะครับเอ้ยไม่ใช่ลิงก์สอนโหลดดิลิงก์โหลดนะครับก็อยู่ใต้คลิปนะครับโหลดได้ทั้งในมือถือและในคอมนะครับ ก็แอดมินบอกว่าถ้า craft คาตานะก็จะฟาร์มง่ายนะครับก็คือมัน damage แรงนะครับก็โอเคมันเป็นทางเลือกนะครับให้เรา craft นะก็ใครที่แบบเพิ่งมาเข้ามาเล่นก็ craft ของเล็กๆมาใช้ก่อนนะครับนะ ดีกว่ายังไม่มีของใช้นะท่านผู้ชมก็คือเราก็มาฟาร์มของกันประมาณนี้นะครับอ่ะ แล้วก็มันจะมีสถานที่ทั่วไปด้วยนะครับก็คือเนี่ยมันจะมีตั้งแต่จุดเกิดคาสิโนจุดนั่งเล่นนะฮะเดี๋ยวเราไปจุดเกิดก่อนนะครับก็คือผมยังรีวิวจุดเกิดไม่หมดนะตอนนี้เนี่ยสังเกตได้ว่าเลือดเราลดเห็นปะขวามือเนี่ยอ่ะ เติมเลือดก็คืออยู่ตรงนี้นะครับซึ่งผมบอกก่อนใครที่เป็น วี ไอ พี จะ เลือดเนี่ยมันจะลดราคานะครับนี่อย่างแค่นี้ห้าร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะซื้อเป็น วี ไอ พี แล้วกันนะกดปุ่ม H นะครับแล้วก็ไปที่ร้านค้า donate ได้นะครับตอนนี้เนี่ยผมมี coin อยู่นะครับเท่าไหร่เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงขอกดยกเลิกก่อนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเช็ค coin ให้ดูก่อนนะครับก็คือทับ C O I N นะครับ C O I N นี้นะครับ coin ตอนนี้ผมมี หนึ่งหมื่น เห็นไหมครับน่าน่าจะเห็นอยู่นะครับ coin นะก็ผมสามารถซื้อได้เลยครับเพราะว่า coin เนี่ยเดี๋ยวดูก่อนว่า วี ไอ พี เนี่ยมันต้องใช้ coin เท่าไหร่นี่ฮะ coin ใช้น้อยนะเนี่ยห้าสิบ หนึ่งร้อยแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบ coin นะครับก็คือการฟาร์มของจริงๆนะเมื่อกี้เนี่ยเราฟาร์มเจ้าซอมบี้นะครับมันสามารถได้ coin ด้วยนะครับแต่ได้ทีละหนึ่งนะอาจจะได้น้อยหน่อยใครอยากจะเติมก็สามารถทักแอดมินไปเติมได้นะครับคือมันจะมี กลุ่มเซิร์ฟเวอร์แล้วก็เพจนะครับของเซิร์ฟเวอร์เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปหมดเลยนะครับใครอยากจะติดตามอะไรต่างๆข่าวสารของเซิร์ฟเวอร์นะครับติดตามได้นะครับอ่ะซื้อ วี ไอ พี สามเลยแล้วกันนะครับปุ๊บนี่เราซื้อเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราดูว่าเราจะเติมเลือดเนี่ยจะจะลดราคาเท่าไหร่นะครับแอดมินบอกว่ามันลดราคานะลองดูครับผมปุ๊บ นี่นะครับก็เอ่อทำไมไม่ลดวะ <laughs> อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะคือจริงๆเซิร์ฟก็เพิ่งเปิดด้วยนะครับแอดมินก็กำลังพัฒนาอยู่ตอนนี้นะครับอ่าระบบอื่นๆก็จะอัพมาเร็วๆนี้นะครับนะก็ตอนนี้แอดมินพัฒนาอยู่นะท่านผู้ชมแล้วก็มีร้านค้าตรงนี้ด้วยนะครับใครอยากจะมาซื้อของอะไรต่างๆนะท่านผู้ชมก็เนี่ยทับ buy ครับผม พิซซ่าน้ำเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับก็หลอดน้ำก็อยู่ด้านบนขวามือเห็นไหมเป็นน้ำกับ แฮมเบอร์เกอร์นะหลอดน้ำอาหารนะเนี่ย คือมันสามารถกินได้เนี่ยกินให้ดูปุ๊บนี่นะครับกดใช้นะนี่เห็นปะ ก็ประมาณนี้เลยนะฮะกดใช้ อ่าโอเคก็มีอะไรอีกนะครับเป็นชุดแฟชั่นก็มีนะเออเนี่ยร้านค้า donate มีเยอะมากนะเป็นแต่รถ donate ยังไม่มีนะครับผมเออแอดมินบอกว่ามันไม่ต้องใช้อะคือจริงๆมันก็ไม่ต้องใช้นะท่านผู้ชมมันสามารถ warp ไปได้เลยไงมันก็ไม่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับชุดชุดแฟชั่นเนี่ยเดี๋ยวดูนะนี่ก็จำเป็นนะใครที่แบบอยากจะเท่ๆนะอืม เดี๋ยวดูก่อนมีชุดอะไรบ้างนะโชกุนอิลิกนะผู้คุมวิญญาณโอ้โห มีเยอะมากเลยท่านผู้ชมนะเอาเป็นเทพดีไหมนะเทพไฟเลยเฮ้ยเซียนลามกไปด้วยวะลองดูดิ เดี๋ยวมันมีเซียนลามกด้วยปะพอกดปุ่ม H นะครับสามารถเปิดกระเป๋าเก็บอ่าแฟชั่นของเราได้นะครับ เดี๋ยวนะเซียนลามกอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้นี่ไง หาตั้งนานนะฮะปึ๊บ โอ้โห ท่านผู้ชมดูดิ แบบเท่เกินนะ เนี่ย โอ้นายมีเหมือนเราเปล่า นี่ <laughs> โอเคนะครับก็จะเป็นชุดประมาณนี้นะครับมันมีชุดอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเออแต่บอกก่อนนะครับในมือถือนะครับใครที่อยากจะได้ชุดนะฮะก็ต้องบอกแอดมินโดยตรงนะครับเพราะว่ารู้สึกมันจะยังบั๊กหรือยังไงนี่แหละผมจำไม่ได้นะเออผมเห็นแอดมินบอกว่าเจ้า ร้านค้า donate แล้วไปที่ชุดแฟชั่นเนี่ยของมือถือมันจะเลือกไม่ได้หรือเปล่าอะไรสักอย่างนี่แหละนะแอดมินบอกมานะมีชุดรักชาติด้วยอะไรครับเนี่ยเทพไฟเดี๋ยวลองดูชุดนะผมชอบมากชุดพวกนี้เนี่ยเท่ดี เทพไฟใช่ปะ นี่นะท่านผู้ชม ดูคือมันเฟี้ยวเกินอะนะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะก็มีอะไรอีกที่เรายังไม่ได้รีวิวนะครับก็เราคราฟอาวุธไปแล้วเมื่อกี้นะครับก็มีคราฟชุดด้วยนะครับอ่ามีคราฟชุดด้วยอ่ะคราฟชุดครับผมนี่จะได้ชุดประมาณนี้เลยนะครับก็ใช้แร่พวกนี้เหมือนกันนะครับอ่าอย่างเช่นผมจะได้เป็นชุดมังกรนะครับตกลงนะครับ อ่านี่นะครับเราก็ได้ชุดเรียบร้อยนะครับเราก็ไปดูที่กระเป๋าเก็บชุดได้เลยเหรอ อ๋อคือสามารถ เรียกจากตรงนี้ได้เลยนะฮะมังกรใช่ปะ อ่านี่นะครับชุดมังกรคือถ้าเราคราฟเนี่ยมันก็อยู่ในชุดแฟชั่นเลยนะครับก็คือใครที่แบบไม่อยากจะเติมนะอยากเป็นสายฟรีก็อยู่ได้นะครับผมสามารถฟาร์มของแล้วก็มาทำอย่างนี้ได้นะเห็นไหมโอ้โหชุดอย่างเฟี้ยวนะโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผม <laughs> ถามว่าทำไมเป็นตัวละครผู้หญิงนะครับ ไอ ดี เมื่อกี้นะครับผมจำรหัสไม่ได้ฮะเออก็คือเมื่อกี้เนี่ยผมออกเกมไปแล้วก็ลืมนะเออแย่นะครับโอเคก็เอาเป็นว่านะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับถ้าผมผิดพลาดอ่ารีวิวผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมนะลิ้นเริ่มพันแล้วโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมนะใครอยากจะเข้ามาเล่นนะครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ